สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ ใกล้เทศกาลวัน เขาเอิ้นปาสกวาเนาะค่ะเนาะ เป็นวันอีหยังล่ะ วันกำเนิดอีหยังของอิตาลีนี่แหละ <laughs> อยู่หลายปีก็ยังเว้าบ่ถืก ก็เลยไปซื้อของขวัญมาค่ะ ว่าสิไปฝากเจ้านายค่ะ อันนี้เป็นพวกช็อกโกแลต พวกไข่ พวกอีหยังหลายอย่างค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็ซื้อเป็นชุดจังซี่ล่ะค่ะ ฝนตกพี่น้อง มาฮอดบ้านก็เลยมีอันหยดฝนนำ แล้วก็ซื้อของมาเบิ่งแหน่ ได้อีหยังของนี่ล่ะ วางใส่พื้นแล้วค่ะ นี่เอาไปฝากเด็กน้อยค่ะ เป็นขนมปังค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าอีหยัง แซนด์วิช แล้วก็ได้ของถูกมาพี่น้องเอ้ย ไปห้างใหญ่ๆ ก็มีแต่ของถูกเบิ่งแหน่ 91 เซนต์เนาะค่ะ เป็นเนื้อหมู เนื้อเศษ เนื้ออีหยังนั่นล่ะค่ะ เป็นหมูค่ะ อันนี้เป็นไก่ค่ะ ว่าสิมาชุบแป้งทอดค่ะ พวกเอ็น พวกอีหยังมันนี่ล่ะ Ammy มักกินจังซี่ 1 ยูโร 10 เซนต์ค่ะ ถูกมากค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ก็หมดไปกี่ยูโร 44 ยูโรค่ะ เบาๆ เนาะค่ะ ซื้อของฝากเพิ่นแล้วก็ อันนี้เป็นหมูค่ะ เป็นเนื้อหมู เนื้อเศษอีหยังสีว่าสิมาเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะ นี่ละค่ะ ได้ของหน่อยๆ นึง แล้วก็ซื้ออีหยังมันคือเบิดหลายแท้ ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย สามสี่อย่างนี่ 40 กว่ายูโร มันแพงย้อนหยัง โอ้ ย้อนอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับย้อนอันไข่นี่แหละค่ะ แล้วก็ได้อีหยังของถูกใจค่ะพี่น้อง สามีซื้อของขวัญวันเกิดให้ค่ะ สามีเป็นคนจ่ายเนาะ เฮาเป็นคนเลือก มาเบิ่งค่ะนี่ อันนี้เป็นป้าย ป้ายอีหยัง บ่มีอีหยัง สกี อัน สกีเพิ่นว่า เขียนแต่ว่า auguri เพิ่นว่า auguri ยินดีด้วย อันเป็นป้ายเป็นการ์ดนั่นล่ะค่ะ กลายเป็นการ์ด Ammy ก็สิเปิดเลยค่ะพี่น้อง ห่อมาอย่างดี พอดี Ammy ให้เพิ่นไปจัดการเรื่องจ่ายเงิน Ammy ไปซื้อของ เพิ่นก็เลยอันนี้มาพี่น้อง ใส่ถุงใส่อิหยังมาให้ ครบรอบ 36 ขวบค่ะ สามีเพิ่นซื้อของมาให้ ได้อีหยังแหน่มาเบิ่งค่ะพี่น้อง แทนแทนแทน ได้เขาเอิ้นว่าอีหยัง Ammy เอิ้นแต่อันซิลิโคน <laughs> ปลอกโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ซื้ออีหยังนี่ เอาสีใสค่ะพี่น้อง แว่นแว่นแว่น มาเบิ่งค่ะพี่น้อง อู้ นี่ก้า ของชอบค่ะ สีเปลี่ยนสีค่ะ iPhone 13 ค่ะ ทั้งหลายเพิ่นได้ใหม่แต่โดนแล้ว แต่ว่า Ammy ก็อันนั้น เดี๋ยวสิพามาเบิ่งของใหม่ ว้าว หันหน้าหรือหันหลังนี่ หันหลังเปิด เปลี่ยนสีค่ะ เครื่องนี้สีแดง ซื้ออันมีสีแดงก็เลย จะจั่งใดล่ะ มาเบิ่งของข้างในมีหยังนี่ นี่แหละค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ให้เพิ่นติดให้ เป็นด้านข้าง บ่แม่นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมมัน 13 โปรเนาะ มีก็เลยเลือกสี มันมีสีชมพู สีเขียว สามีบอกว่าเอาสีเขียว ไปเบิ่งแล้วมันบ่งาม มันสีทึบโพด อันนี้เป็นสายชาร์จนะคะเนาะ สายชาร์จใส่ได้กับอัน iPad เนาะ Ammy มี iPad ก็เลยอันบ่ได้ซื้ออันที่เสียบปลั๊กเนาะค่ะเนาะ ใส่นำกันกับอันเก่าค่ะพี่น้อง ใส่ได้กับ iPad เนาะ นี่แหละค่ะ ของใหม่ค่ะ ประมาณ 800 เฉพาะเครื่องกับ 829 ยูโรแม่นบ่นี่ ราคาประมาณนี้ค่ะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวพวกอุปกรณ์เสริมจั่งซี้ก็จ่ายไปหลายอยู่จ้ะ กะโดนๆ เทื่อนึงค่ะพี่น้อง เปลี่ยนโทรศัพท์ เดี๋ยวเพิ่นว่า ข่อยสิใส่เครื่องเก่าเจ้าเด้อเพิ่นว่า <laughs> Ammy ก็เลยได้ของใหม่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องมาติดตามรับชมกันเนาะ มาคลิปสั้นๆ ค่ะ คันสั้นก็บ่มีคลิปลงเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า